ครับ
อยากคุยอยากสอบถามเรื่องราวของที่ส่งคลิปมาให้เป็นจั่งใด เอา เหตุเกิดวันที่4
เอาตามในคลิปผมก็จำวันที่บ่ได้ดอก
วันที่ 4เวลา 7 นาฬิกา
เพราะ วันที่ แม่นครับ
7 นาฬิกา 21 นาทีประมาณนั้น
แม่นครับ
ไปส่งอิหยังมื้อนั้น
ผมเอายางลงภาคใต้
เอายางอิหยัง
ยางพารายางบ้านเรากรีดเนี่ยยางถ้วยนี่แหละยางที่ชาวไร่เรากรีดนี่ล่ะ
เอาที่เป็นถ้วยนั่นติ
แม่น
เอาไปลงภาคใต้เอาจากไสไป
ผมไปเอาจากบึงกาฬ เอาไปส่งชุมพร
อืม ไปส่งได้เที่ยวเท่าใดนี่
ผมได้ค่าขับเที่ยวละ2,500
อ๋อได้ค่าขับเที่ยวละสอง ขากลับเราก็ได้อีกแม่นบ่บัดนี้
ขากลับผมก็แก่ขี้ไก่ผมแหล้วไปส่งลูกค้าผม
อ๋ออ้าวดีอยู่ว่ะ อ้าว อ้าวบัดนี้ เราออกเดินทางจากกรุงเทพจักโมง ประมาณ
ผม มันไล่จากกรุงเทพบ่ได้ครับต้องไล่จากไปบึงกาฬเลยเพราะบึงกาฬคน
อ๋อแล้วเอาจากบึงกาฬจักโมง
ผมออกจากบึงกาฬ10 โมงเช้า
โอ้ 10 โมงเช้าแล้วเราไปจอดพักอยู่ไสแหน่นี่
บึงกาฬเมื่อผมแล่นยาวเลยผมไปนอนอยู่ เพชรบุรีผมไปนอนอยู่ไอ้ ก่อนสิเข้า300ยอดมันอำเภอหยังก่อ หัวหินบ่
อืม
<coughs> นั่นล่ะก็คือผมไปนอนก่อนฮอดด่านน่ะ
อืม
ก่อนฮอดด่าน300ยอดน่ะ
ครับ
ผมก็จำบ่ได้ว่าอำเภอใดเพราะว่าผม บ่ได้เที่ยวดู
แต่ว่ากล้องนี่ที่ตั้งไว้ มันเป็นมีตั้ง GPS พร้อม
แม่นครับ <coughs> เพราะว่าผมต้องโปรโมตสินค้าผมในเวลาผมไปส่งของ
อ๋อ
ว่าเรามาส่งลูกค้าจริงเรามาส่งอยู่อำเภอนี้มีมันจะเด้งขึ้นพิกัดเบิดเลย
อืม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 
โปรโมตเราต้องเฮ็ดให้ลูกค้าเชื่อใจว่าเราน่ะส่งจริง
อืมอืม
ส่งอำเภอนี้จริงวันเวลาระบุชัดเจน คือสร้างความเชื่อถือ
อืม บัดนี้ ไปถึงตรงนั้นก็ประมาณ
นะ
ไปถึงแล้วมันมีด่านที่มันเป็นด่านทางหลวงหรือว่าด่านของสถานีตำรวจภูธร
มันเป็นด่านภูธรมันเป็นด่านประจำเลยประเภทล้อยางล้อหยังเนี่ยมันบ่เก็บจักเทื่อ ด่านนี่ผมเที่ยวหลายรอบแล้ว
อ้าว แสดงว่าเป็นด่านถาวรติ
แม่นครับเป็นด่านถาวร <coughs> ด่านถาวรนี่
เออเออ
มันสิมีอยู่300ยอดด่านทางหลวงผมก็เสีย
ครับ
ด่านทางหลวงนี่ผมเสียทุกรอบเลย
เสียเท่าใดด่านทางหลวง
ด่านทางหลวงนี่มันเอา100
ด่านทางหลวงจ่ายอยู่ตรงไหนที่จ่าย
จ่ายหม้องเขาตั้งด่านเลย
บ่
อยู่ บางสะพาน
อยู่บางสะพานทางหลวง
ประจวบ แม่นครับ
เป็นด่านใหญ่หรือด่านน้อย
ด่านใหญ่ครับแต่ว่าเป็นมีแต่ตำรวจทางหลวง
หมายถึงว่ามีตำรวจทางหลวงหลายคนมีกรวยมีหยังแบบด่านภูธรแบบนี้แม่นบ่
แม่นครับมีกรวยมีหยังคือกัน
อันนี้เขาตั้งตอนกลางวันหรือตั้งตอนคืน
ตอนกลางวันครับ
ส่วนใหญ่ตั้งตอนกลางวัน ไปนี่เขาต้องจ่ายเขาเลยติคือเขาเรียกรับเอาเลยหรือต้องยื่นเงินให้เลยหรือจั่งใด
ด่าน
เอาด่านทางหลวงก่อนเอาด่านทางหลวงก่อน
ทุก ด่านทางหลวงนี่ผมเสียตลอด
เป็นหยังค่อยเสีย
ครั้งละ100 บาทก็คือรถผมรถคันเนี่ยมันเป็นรถแต่งพวกหลอดไฟพวกบังฝุ่นจั่งซี้แหม
อ๋อ บ่เสียนี่ยากเลยแม่นบ่
อืม บ่เสียบ่ได้บ่เสียมันก็ออกใบสั่ง
ใบสั่งก็บ่ต้อง
แต่ว่าใบสั่งอะเขาบ่ออกทางหลวงมันขู่ซื่อ
เออ
มันบอกว่าถ้าออกใบสั่งน่ะเสียหลายมันสิเอาหลอดไฟ ตกแต่งหลอดไฟบังฝุ่นเสียหลายพันสี่พันมันก็ถามว่า
อืม
จะให้ เสียอยู่จะเสียอยู่นี่ จะเคลียร์อยู่นี่จะจบอยู่นี่หรือว่าสิไปจบอยู่ไอ้ไปจ่ายเอาอิหยังก็ว่าไปนั่นล่ะ
อืมอืม
ผมอัดเตรียมไว้ผมก็จ่ายไปรอบละ100ตั้งซุมื้อ
ยื่นให้มันก่อนเลยหรือจั่งใด
บ่ได้ยื่นครับมันก็ตรวจใบขับขี่ยกๆแงกๆมันก็บอกว่าไปๆเคลียร์มาเคลียร์มาเคลียร์มาก็เอาเงินยัดใส่ใบก็ใส่ใบขับขี่ให้มันแล้วก็แล้ว
คนบ้านเฮาหรือคนอยู่ข้างล่างทางพุ่น
มันก็มีปะปนกันไปล่ะครับ
เออ
คนอีสานบ้านเราก็มี
เอาบัดนี้มาเอาด่านที่เฮาถ่ายคลิปไว้ที่เฮาตั้งกล้องไว้ อันนี้
ครับ
เพิ่งเคยเห็น เฮาบ่เคยเห็นจักเทื่อว่าใบร้อยมีทอนเนี่ยเพิ่งเคยเห็น
<laughs> ผมก็ว่าเคยเห็นคือกัน
ฮะ
ผมก็ว่าเคยเห็น ผมขับรถมา ผมขับรถมาจักปีจักปีแล้วครับปกติอะเฮาให้เท่าใดก็เอาเด้แม่นบ่
เออ แม่น
เพราะว่าใบสั่งผมก็มีรถผมมันมีใบสั่งอยู่ผมถือใบสั่งอยู่ขอนแก่น
เออ
ใบสั่งบังฝุ่นยื่นนี่ล่ะผมก็เลยมันใช้ได้7
อืม
มื้อเนาะมันก็บ่เบิดอายุ
อืม
ที่แรกอะ ผมขี่ไปมันยืนโบกอยู่ข้างกรวย
อืม
ผมเอาเงิน ใบเศร้าเหน็บใส่ใบขับขี่กับใบสั่งสามใบ ผมให้มันมันเลยเอาใบมันเลยหยิบเอาแต่ใบสั่งกับใบขับขี่เงินมันบ่เอา
อืม
บอกว่าบ่ได้มันจงยกมือ100 100ว่าจั่งซี้
อืม
ผมก็เลยคิดว่าผมมีใบสั่งแล้วจั่งใดผมก็สิบ่ได้ใบสั่งซ้ำซ้อนอีกนะผมก็เลยจอดรถไปชิดซ้าย
อืม
มันก็เลยย่างนำไป อืม ผมก็อธิบายว่าผมได้ใบสั่งแล้วผมมีใบสั่งแล้ว
อืม
ฝากเอารถไปอ้างค่ากาแฟซั่นดอก
อืม
ความผม
ครับ
บ้านี่ ต่อคุยกันไปมาเอา40เออ40บัดนี้เอาใบซาวสองใบให้บ่เอาอยากได้ใบร้อยบัดนี้เอา
เอา
ผมก็งง
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้40 เอาใบเศร้าสองใบให้บ่เอา
เรื่อง บ่เอาอยากได้ใบร้อย
เอาไปหยังคือวางซั่น
<coughs> อยากได้ใบร้อยแล้วก็ทอนมาให้ผม60 บาท
เอออยู่ในคลิปอะนะ
แม่นตามคลิป
เอาเกิด
ผมก็งง40 บาทแทนที่สิฟ้าวจับแล้วก็ฟ้าวย่างหนีเจ้า
เออ
แม่นบ่ซั่นน่ะ
แม่น
มันลำลีลำไมอิหยังกับใบร้อย มันสงสัยอั่นใบซาวหลายเพราะว่าด่านเนี่ย บ่ได้เสียแค่รถใหญ่รถน้อยก็เสียรถน้อยนี่สิเสีย20 บาท
อ๋อ
มันจะ ขอเอาทุกคันเลย คือ
เอา
เอาทุกคันเลยยืนดักทั้งสองฝั่งเลยทั้งขาขึ้นทั้งขาลงเลย
ใบเศร้าเลยสิหลาย
แม่นผมคิดว่าเพราะว่า ตามที่ผมสืบมาด่าน300ยอดเนี่ยเก็บทุกคันคันละ20 บาท
อืม
เก็บทุกคันเลยมันสิบอกว่าขอค่าน้ำขอค่าน้ำมันสิบอกเลย
เอา เออแต่ว่าก็พอฟังนะขอบ่หลายแต่ว่าไอ้ที่มันงงง40 บาท
เออแต่ว่าผมเงินแต่ว่าเอาสิ ที่เรียกว่า100ผมบ่ให้100ถ้าสิเอา100ผมบ่ให้เพราะว่าผมมีใบสั่งอยู่
เออ
ผมให้20 บาท เอาไปมา20 บาทเขาจะว่าเออเอา40 40ก็ได้ว่าซั่นว่า
ใบร้อยมีทอน
<coughs> เพราะเขา เออเพราะอ่อน ผมเดไปให้เลยได้40 บาทแต่บ่เอาบัดนี้อยากได้ใบร้อยผมกลับมาเปิดกระเป๋าหาใบร้อยให้ จังเนี่ย
โอ้ เออกลายเป็นเออบางทีก็กลายเป็นเรื่องตลกไปเลยเนาะ
อืม
เออบ่เคยฮู้ก็ได้ฮู้บ่เคยเห็นก็ได้เห็นน่ะเออใบร้อยมีทอนนี่มัก
ผมก็บ่เคยเห็น ปกติอะ เอาเงินใส่ใต้ใบขับขี่เขาก็ดึงเอาแต่เงินแล้วก็จบก็ไปไผไปปล่อยไปอันนี้มันลำลีลำไรกับใบร้อยใบซาวอยู่นี่โอ้ย
อืม ก็เลยได้ออกสื่อเลยเด้บัดนี้
อืม
เออเอาแบบจังซั่นล่ะ เอา TikTok มีหยังสิ
ครับ
มีหยังสิโทรหา แล้วสิใช้บริการอยู่ให้เป็นนายกกันเด้อ
เออเงินล้านทาง ได้ ได้หลายอยู่เดะป๋าเดือนหนึ่ง
เออนั่นล่ะ
ผมได้เดือนละ ได้ช่วงหน้าแล้งเดือนหนึ่งก็6-7 หมื่นอยู่เดะ <coughs> กำไร
โอ้ปานนั้นตัวนี้
ใน เดือน <coughs> ปีกายนี่ช่วงนั้นปีกายได้ปีก่อนบ่
อืม
ที่มันราคาไอ้3 บาท4 บาทลำมันลำละ2-3 บาท
อืม
เดือนเดียวเดือนเดียวผมได้เดือนนั้นช่วงนั้นคนปลูกมันใหม่ๆช่วงมันเป็นราคาช่วงคนเหือครับ
อืม
ผมได้เดือนนั้นผมได้200,000กว่ากำไรเดือนเดียว
ปาด คือปลูกมัน
กำไรพวงละ2,000 4,000มันก็แล้วแต่ นี่คือกันที่ผมว่าละแล้วแต่ปากเฮาผู้ใดต่อรองต่อเก่งก็ <coughs> ขึ้นอยู่กับลูกค้าคือกัน
เพราะว่าก็ เพราะมันก็ดีอีหลีเด้อขี้ไก่ก็ได้ เพราะว่าก็สิเอามาให้พี่น้องเกษตรกร ว่าปุ๋ยมันแพงแม่นบ่ เคมี ปุ๋ยเคมีมันแพงแม่นบ่ล่ะ มันก็เป็นทางเลือก
โอ้ย เคมีบ่ลงจัก ตั้งแต่เคมีขึ้นมา แต่กี้มัน 700 800 แม่นบ่เคมี พอหลังจากมาขึ้นละพัน กระสอบละพันกว่านี่ โอ้ย เขาหันมาใส่ขี้ไก่แกลบเบิด คิดว่าทั่วประเทศน่ะ อุบลน่ะอันดับหนึ่งอะ ใส่ขี้ไก่อะ
โอ้
อุบล บึงกาฬ อุดร โอ้ย เว้าเรื่องลูกค้าผมมีทุกจังหวัด พะเยา ผม พะเยา เชียงใหม่ เชียงใหม่ก็ไป ผู้เชียงใหม่เขาปลูกข้าวโพด จากเบิดฝนมานี่ ผมส่งเชียงใหม่อยู่สามพ่วง ลงสวนข้าวโพด เขาปลูกข้าวโพด บัดบึงกาฬเขาปลูกบักอึ
อ๋อ
เขาปลูกบักอึ ผมเอาไปลงชุมพรนี่ เขาไปใส่สวนปาล์มกับสวนยาง ไอ้คนชุมพรนี่ เขาไปใส่ <coughs> สวนปาล์ม แต่ประจวบนี่ ตอนนี้ประจวบสั่งเก้าพ่วง ผมเพิ่งส่งไปสองพ่วง ค้างเขาอยู่เจ็ดพ่วง
โอ้
ประจวบใส่สวนยางพารา
ขี้ไก่เคยขาดแคลนบ่
ขาดครับเนี่ย ช่วงนี้ขาด
โอ้ คนใส่หลายบ่ แม่นมีแต่โตเนาะ
ครับ คนใส่หลาย เพราะว่าขี้ไก่ การเลี้ยงไก่เนื้อ เขาใช้เวลาเลี้ยงแค่ 42 ถึง 48 วัน เขาก็จับ บาดนี้ในแถวสุพรรณมันก็มีเกือบทุกอำเภออะ ฟาร์มหนึ่งอะ มีอำเภอละฟาร์มสองฟาร์ม บาดนี้ฟาร์มหนึ่งมีอยู่ประมาณ 20-30 เล้าบ่ได้บัด
อ๋อ
เล้าหนึ่งก็ได้พ่วงเดียว ขี้ไก่พ่วงเคิ่งไปจั่งซี้ บาดนี้คนใส่หลาย บัดนี้ <coughs> ไก่จับบ่ทัน เลี้ยงไก่บ่ทัน ตามรอบ ตอนนี้ออเดอร์ผมค้างหลาย ค้างลูกค้าหลาย ประมาณเกือบๆ 20 พ่วงพู้นล่ะ ส่งนำบ่ทัน
โอ้
ฟาร์มเปิดหลังวันที่ 10 ยังฟาร์มยังสิเปิด